<coughs>
โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่อั๋นด้วยนะครับ ครับผมพี่อั๋นครับเหมือนอาจจะมีไมค์หรือเปล่าครับอาจจะมีเหมือนยังไม่ได้เปิดไมค์หรือเปล่าครับ
สวัสดีครับเสียงดังฟังชัดไหมครับ
ได้ไหม สวัสดีครับโอเคครับผมสวัสดีพี่อั๋นอีกทีนะครับได้ยินเสียงดังฟังชัดเลยครับผมโอเคครับก็ครับได้ไหมครับ
เอ๊ โอเคขึ้นไลฟ์หน้าเพจแล้วนะครับ
อาโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราสวัสดีนักลงทุนอีกทีแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ได้ครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ไลฟ์พิเศษในโครงการ FinansiaHERO Academy Season 3 นะครับผมก็แน่นอนครับทุกๆวันพุธแล้วก็พฤหัสนะครับก็จะมาพบกับพี่อั๋นนะครับผมก็ ได้เป็นในส่วนของ part ของ Technical นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยหัวข้อของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับก็คือตลาดฟื้นตัวจริงหรือไม่อ่านด้วย HERO Sequential นะครับซึ่ง เมื่อวานเนี่ยพี่อั๋นได้เกริ่นเกี่ยวกับพวกตลาดโดยรวมไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ย มีการเกริ่นนำมาตอนก่อนไลฟ์นิดนึงครับว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเจาะเป็นหุ้นรายตัวกันนิดนึง นะครับผมก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พิมพ์ทักทายกันมาได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับไม่ว่าจะช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะส่งให้พี่อั๋นนะครับเดี๋ยวจะแจ้งนิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวไลฟ์นี้เราจะ มีประมาณสักในกลุ่ม Public ปกตินะครับกลุ่มเปิดเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก10นาทีไม่เกิน15นาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายนะครับเข้าไปไลฟ์กันต่อในกลุ่มปิดที่ชื่อว่า FinansiaHERO School นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับก็สามารถสแกน QR Code ที่เห็นในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมก็หรือว่าใครที่เปิด Facebook อยู่แล้วนะครับก็พิมพ์ search หากลุ่มที่ชื่อว่า FinansiaHERO School ได้เลยนะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเข้านะครับก็กดเข้าร่วมแล้วก็กรอกข้อมูลนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับกดรับเข้าให้นะครับผมโอเคครับ พี่อ่านครับเริ่ม มีนักลงทุนนะครับเข้ามาทักทายสวัสดีกันนะครับหลายท่านเลย นะครับโอเค
เอ๊ะผมไปแอบดูหน้าเพจผมเห็นอยู่
ครับ
โชว์อยู่ 5 ท่านเอง ไม่ทราบเป็นเพราะระบบ Facebook มัน
อา
รวนอีกหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้หน้าจอน้องอูเข้ามากี่ท่านแล้วครับ
อืม ตอนนี้ประมาณ100ปลายๆครับผม
เออ 100 ปลายๆเหรอจากเพจพี่เท่าไรเอ่ย
100 ปลายๆ ประมาณหลัก10กลางๆครับผม
เออ ทำไมมันตัวเลขน้อยจัง รบกวนเพื่อนๆ เข้ามาแล้วฝากไลก์กับแชร์ไปหน่อยเนาะ เดี๋ยววันนี้เรา
อาครับ
เอาหุ้นรายตัวมาดูกันนะครับ ต่อยอดจากเมื่อวานนะครับ
ใช่ครับผม ใครที่มีแบบว่าหุ้นอยากจะให้พี่อั๋นลองดูนะครับใช้ Sequential ปรับเข้าไปดูเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมก็จะหยิบยกมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ส่วนตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้ครับ
เมื่อวาน เมื่อวานเราปิดท้ายไว้ด้วยหุ้นตัวหนึ่ง ใครเข้าเรียนเมื่อวานบ้าง
อา ครับผม
ใครเข้าเรียนเมื่อวานบ้างครับ
ใครเข้าเรียนเมื่อวานนะครับมีหุ้นตัวหนึ่งที่พี่อั๋นปิดท้ายไว้นะครับถ้าใครพอทราบลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับว่าเป็นหุ้นตัวอะไรเดี๋ยวเราจะเฉลยกันอีกทีหนึ่งนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาครับเป็นหุ้นตัวอะไรนะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาหา โอกาส แบบเมื่อวานนะครับ
ครับ
เมื่อวานใครเข้าเรียนก่อนปิดท้ายเนี่ย เราจะมีหุ้นตัวหนึ่งที่ผม แวบมาคุยถึง นะ
อาโอ้มัน
ว่าเราเห็นโอกาส ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ครับพี่อั๋นครับ OR เท่ากับโอกาสอันนี้คือโอกาสมาเลยครับ โอกาส OR OR นะครับผม
อ่า
โอเคโอ้เต็มเลยครับผม
น้องอูแชร์ภาพสกรีนภาพพี่ขึ้นแล้วก็เอาเราสองคนไปไว้ด้านซ้ายก็ได้นะ
ได้เลยครับผมปุ๊บ
อา
โอเคครับผมเฉลยนะครับเป็น OR ครับผมก็เรียกว่าหลายๆท่านก็แสดงว่าติดตามครับพี่อั๋นครับ
เมื่อวานตอนท้ายเราคุยกันไว้ว่าเราเห็นโอกาส จากวันที่ 13 พฤศจิกาถูกไหมครับ เพราะว่ามันเกิดสัญญาณ TD Buy Countdown 13 แล้วเกิด Sell Reject ตรงสัญญาณพอดี
ครับ
พอ 14 ดันขึ้นเลย ถูกไหม
อืมครับผม
13 14 15 16 ดันยาวขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาหาโอกาส ในหุ้นตัวอื่นๆบ้าง ถูกไหม เพราะว่า
ครับผม
ตัวนี้มันขึ้นไปแล้ว จะมาเอามาฉายซ้ำก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเราคุยกันไปเมื่อวาน วันนี้มันก็พุ่งขึ้นต่อเนื่อง
ครับ
แต่ว่าโอกาส มันควรจะหา ในหุ้นที่ยังไม่ขึ้นถูกไหม ขึ้นไปแล้วมันก็
ใช่ครับ
อย่างว่าล่ะ อย่างที่เราคุยกันว่า มันเหมือนหวยออกแล้วบอกเลข ถ้าขึ้นไปแล้วแล้วมาชี้สัญญาณให้ดูถอยหลัง เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เทคนิคอลเนี่ยมันใช้อ่านอดีตหรือยังไงถูกไหม แต่เราในคลาสนี้เราใช้เทคนิคอล
ครับ
ประมวลผลจากข้อมูลปัจจุบันเพื่ออ่านไปข้างหน้า เดี๋ยวเรามาหาโอกาสจากหุ้นตัวอื่นนะครับ
อาครับ ครับผมได้ครับ
โอกาสที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไม่คว้ามันไว้เนี่ย มันจะไม่เคยย้อนกลับมา เพราะฉะนั้น เราจะอ่านตลาดไปข้างหน้าเพื่อหาโอกาส อ่านตลาดย้อนหลังไม่มีประโยชน์ เพราะคุณย้อนเวลาไม่ได้นะครับ
ครับ อืมครับผม
โอเคไหม ใครอยากให้ดูหุ้นตัวไหนพิมพ์เอาไว้เลย
ได้ ใช่ครับเดี๋ยวพิมพ์มาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยว
เผื่อเราจะเจอโอกาส เผื่อเราจะเจอโอกาส
ผมจะค่อยๆทยอยยกขึ้นมาให้นะครับผม แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะเห็นภาพแล้วว่าอย่างที่พี่อั๋นแนะนำไปนะครับหรือว่าพี่อั๋นพูดถึงตัว OR เนี่ยว่าภาพประมาณนี้เราจะมาหาโอกาสที่จะเกิดภาพประมาณนี้อีกทีถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่เดี๋ยวเราจะหาหุ้นที่มันมีสัญญาณที่เป็นโอกาส
ครับ
นะแต่มันยังไม่ขึ้น
ครับ
เพราะถ้าขึ้นไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ถูกไหม
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราอาจจะ track จากหุ้นที่เพื่อนๆพิมพ์เข้ามาก็ได้นะ
ได้เลยครับผม
ว่ามันจะเจอโอกาสจาก หุ้นพวกนี้บ้างไหมเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เพราะทุกทีผมจะอ่านภาพตลาดโดยรวม
ครับ
เหตุผลก็คือว่าก่อนหน้าเนี้ย มันไม่ใช่จังหวะที่มันจะซื้อหุ้นที่ดีไง ถูกไหม
อืม
เราเจอวันที่30สิงหามันคือ จุดของ Market Top ที่ตลาดกำลังจะทิ้งตัวลงมา
ครับ
คุณก็จะพบว่าระหว่างนั้นผมจะไม่ค่อยพูดถึงหุ้นรายตัวเลย แม้คุณจะถามเข้ามาเพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่ timing ของการซื้อหุ้น
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะของ Market Turn เพราะงั้น มันจะมีโอกาสอยู่
ครับผม
แต่เราจะไม่หยิบหุ้นที่ขึ้นไปแล้วนะครับ มา พูดย้อนหลังเพราะมันไม่มีประโยชน์มันไม่ใช่โอกาสเราจะหาโอกาสจากหุ้นที่ยังไม่ขึ้นนะ โอเคไหม
ได้ครับ ได้เลยครับผม โอเคครับก็แต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยตัวหุ้นนะครับในตัวหุ้นรายตัวที่เดี๋ยวจะหยิบยกขึ้นมาเนี่ยอาจจะขอเป็นหยิบยกภายในตัว ตัวในกลุ่มปิดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายไปไลฟ์กันต่อในกลุ่มปิดเท่านั้น นะครับ โอเคแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์มาได้
เดี๋ยวผมตอบคำถามนี้ก่อนน้องอู๋เอาคำถามคุณวีนาขึ้นมาหน่อย
ครับผม อาสักครู่นะครับ ปึ๊บ
คุณวีนาถามว่าทำไม โปรแกรมของคุณวีนา OR มันนับเขาดาว12
ครับผม
ของผมนับแบบ aggressive นะครับ เป็น aggressive เขา ทำไมถึงนับ aggressive เขา aggressive เขานิยามเขาจะบอกว่า จะใช้เมื่อตลาดมันเกิดความผันผวนสูง เกิดการกระชากตัว นะครับ ทีนี้เนี่ยสภาพตลาดตอนเนี้ย คุณจะเห็นว่า ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาที่เกิดสัญญาณ TD Perfect Buy ในเซ็ตตลาดยกตัวขึ้นเรื่อยๆ นะครับแล้ววันที่ 14 ถ้าติดตามกัน เราก็คุยกันว่าตลาดมีโอกาสจะวิ่งกลับมา 1,400 เพราะงั้นเนี่ยมันมีสัญญาณแล้วว่าจากสภาวะที่ตลาดอยู่นิ่งๆเนี่ย มันจะเกิดการระเบิดเปลี่ยนกรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ควรจะเปลี่ยนวิธีนับเป็น aggressive เขา ไม่ใช่เป็น classic เขา เพราะว่า จริงๆ HERO Sequential หรือ TD Sequential เนี่ย มันมีวิธีนับ แบบ Classic Count Aggressive แล้วก็ Combo แต่ในโปรแกรมของเราเนี่ย มันสามารถนับแบบ Classic Count กับ Aggressive Count ได้ ตัว Combo ยังไม่มี
ครับ
ก็เป็น Next Plan ที่ เดี๋ยวก็คงจะมีต่อไปนะครับ
ครับ
นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมของคุณนับ 12 ของผมนับ 13
ครับ
เอ๊ะแต่คุณน่าจะถามผมเมื่อวานนะ
โอ้
ถ้าคุณถามเมื่อวานคุณก็จะเจอโอกาสของวันนี้ถูกไหม <chuckles>
<laughs> ครับผม <chuckles>
เพราะเมื่อวานผมหยิบมาให้ดูแล้ว ผมก็แสดงตัวเลขว่ามันนับ 13 แสดงว่าเมื่อวานไม่ได้เข้าเรียนถูกไหม
อาครับ โอเคทักทายสวัสดีเข้ามานะครับ
พิมพ์ไว้ครับ น้องอู๋ลองดูเรื่อยๆ หุ้นตัวไหนที่คน ส่วนใหญ่เขาพิมพ์เข้ามาเยอะๆ เราก็เอาเสียงโหวตเป็นหลักแล้วกัน
ได้ครับ
ตัวไหน
ได้ผม จดๆมาครับ
เนี่ย พิมพ์เข้ามาเยอะเราก็จะหยิบตัวนั้นมาดูก่อนนะครับ
ครับ ได้ครับก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวพิมพ์มาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราย้ายไปใน
นี่
ไลฟ์ต่อในกลุ่มปิดแล้วกันนะครับพี่อั๋นครับ
เข้ามาสักกี่ท่านได้แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้200ปลายๆแล้วครับพี่อั๋นครับ
200
200ปลายๆครับผม
ปลายๆ
พี่วีนาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยออกไปก่อนครับพอดีมีธุระครับผม
ทำไมหน้าเพจผมโชว์อยู่ 25 คนเอง <laughs>
เออ
ระบบ Facebook มันรวนหรือว่าคนเข้ามาน้อยไม่ทราบนะครับ
อ๋อครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครนะครับถ้าชมในเฟซบุ๊กนะครับถ้าเข้าเป็นกลุ่มปิดแล้วเนี่ยชมในเฟซบุ๊กกลุ่มปิดแล้วแบบมีปัญหาติดขัดนะครับก็จะมีลิงก์สำรองอยู่ในแคปชันนะครับซึ่งสามารถที่จะกดเข้าไปได้นะครับผมก็จะเป็นลิงก์สำรองอีกช่องทางหนึ่ง นะครับ โอเค
วิธีเปลี่ยนการนับเดี๋ยวเราไปดูกันในกลุ่มปิดนะครับว่ามัน
ได้เลยครับ
เปลี่ยนการนับยังไงนะครับ
โอเคได้ครับพี่อั๋นงั้นเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตขึ้นลิงก์นะครับเป็นลิงก์เข้ากลุ่มปิดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ยังรับชมอยู่ในกลุ่มเปิดปกตินะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น QR code นะครับผมก็เป็น QR code เข้ากลุ่มปิดนะครับซึ่งอีกไม่เกินสัก1นาทีหลังจากนี้นะครับเราจะย้ายไปไลฟ์ต่อในกลุ่มปิดเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะตัวที่รับชมอยู่ในตัวแฟนเพจ Finansia Hero แล้วก็ตัว YouTube Finansia Hero นะครับถึงแม้แล้วก็ตัว Facebook นะครับของพี่อั๋นเองนะครับม้าเฉียวดูหุ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ตัว YouTube เนี่ยนะครับก็จะตัดไปนะครับแล้วก็ไปไลฟ์ต่อในกลุ่มปิด Finansia Hero School นะครับผมแล้วก็ซึ่งถ้าใครเปิด Facebook อยู่แล้วก็สามารถพิมพ์เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับ search ว่า Finansia Hero School ได้เลยนะครับผมก็มีการกดขอเข้าร่วมแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนิดหน่อยนะครับครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยกดรับเข้ากลุ่มให้นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยแป๊บเดียวเข้าไปชมต่อได้เลยนะครับผมโอเคครับแล้วก็ต้องบอกว่าในโครงการ FinansiaHERO Academy Season 3 เนี่ยนะครับก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ30พฤศจิกายนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าโครงการนะครับก็สามารถที่จะสมัครเข้าโครงการได้เลยนะครับพอสมัครเสร็จแล้วก็ ไปเข้ากลุ่มปิดต่อได้เลยนะครับผมพอเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะการเรียนการสอนอย่างเดียวนะครับก็จะมี community ด้วยนะครับเป็น Line Open Chat นะครับผมก็สามารถสแกน QR Code ได้เลยด้านขวานี้นะครับที่เป็นสีส้มๆแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็น Facebook กลุ่มปิดที่จะสามารถดูคลิปย้อนหลังคลิปไลฟ์ต่อเนื่องได้เลยนะครับผม แล้วก็กิจกรรมเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อนกันฉันรักเธอตรงนี้นะครับก็ถ้าใครที่เข้าแอป FinansiaHERO ผ่านมือถือนะครับจะมีปุ่มเพิ่มเพื่อน ชวนเพื่อนปุ่มชวนเพื่อนนะครับสามารถที่จะกดแล้วก็มี QR code เนี่ยส่งไปให้เพื่อนได้แล้วก็ชักชวนนะครับเพื่อนเนี่ยมา เข้าโครงการ FinansiaHERO Academy ด้วยกันนะครับผมพอเพื่อนเข้าเนี่ยเราก็จะได้รับ 10,000 บาทเข้า100 บาทเข้าพอร์ตได้เลยนะครับผมโอเคครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรม โดยรวมนะครับของโครงการนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับสามารถเข้าได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะค้าง QR code แล้วก็หน้านี้ไว้นะครับจนกว่าที่จะตัดไลฟ์เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันต่อในกลุ่มปิดนะครับผม